ทุกสิ่งในโลกนี้ครับถูกธรรมชาติกำหนดให้มีเป็นคู่คู่ เช่นกลางคืนคู่กับกลางวันผู้ชายคู่กับผู้หญิง เลวคู่กับดีรวยคู่กับจนโง่คู่กับฉลาด ผู้ใดสามารถเข้าถึงพระธรรมขั้นสูงสุดสามารถตัดกิเลสได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ผู้นั้นจึงจะก้าวพ้นธรรมชาติที่ว่าต้องมีคู่ ดำรงสันติสุขอยู่เป็นหนึ่งเดียวตลอดนิจนิรันดร์กาล เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับเป็นผู้ตกอยู่ในการกำหนดของธรรมชาติที่กล่าวไปข้างต้น ชื่อนายเอื้ออาทรนายคนนี้มีนิสัยใจดีชอบเอื้ออาทรต่อคนอื่นสมชื่อ แต่ว่าโชคชะตาหรือจะเป็นลิขิตของกรรมเก่าก็ไม่รู้ทำให้ชีวิตของเขาต้องเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง ถ้าหากว่าเขายื่นมือเขาช่วยเหลือใคร ช่วยน้อยก็เดือดร้อนน้อยช่วยมากก็เดือดร้อนมากซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้วนับครั้งไม่ถ้วน นายเอื้อคนนี้เกิดในครอบครัวฐานะปานกลางมีกินมีใช้ไม่ขัดสน แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยขนาดใช้ชีวิตหรูหราได้ ตอนวัยเด็กเรียนชั้นประถมเขาชื่นชอบวิธีเขียนโคลงกลอนของท่านสุนทรภู่ ก็หัดแต่งกลอนแปดบ้างโคลงสี่สุภาพบ้างสมุดปกแข็งเล่มเบ้อเริ่ม เต็มไปด้วยบทกลอนที่เขาแต่งขึ้นเองเพื่อหาความชำนาญ จนกระทั่งสามารถด้นกลอนสดด้วยปากเปล่าเหมือนกับคนโบราณสมัยท่านสุนทรภู่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อนรุ่นเดียวกันของนายเอื้อชื่อนายอิน เผอิญมีความชื่นชอบเรื่องแต่งกลอนใส่สมุดปกแข็งเหมือนกันก็เลยกลายเป็นเพื่อนคู่หูเขียนกลอนแปดมาอวดกันทุกวัน แต่ของนายอินส่วนใหญ่มีแต่สัมผัสนอกขาดสัมผัสใน ใครที่เคยเรียนวิธีเขียนกลอนจะรู้ดี ฝ่ายนายเอื้อนี่เก่งครบเครื่องทั้งสัมผัสนอกสัมผัสใน ก็ชี้แนะให้เพื่อนรู้ข้อบกพร่อง แต่ว่านายอินเชื่อว่ากลอนของเขานี่สละสลวยไพเราะดีอยู่แล้วก็ไม่ยอมเสียเวลาแก้ไขปรับปรุง อันเป็นการขัดแย้งกันระหว่างเด็กชั้นประถมแต่ก็ยังคบกันได้ เพราะว่ายุคนั้นเด็กเริ่มหันไปนิยมวัฒนธรรมฝรั่งดูหนังฟังเพลงของเอ็นวิส เพรสลีย์ ใครชอบโคลงกลอนก็จะถือเป็นคนเฉมเชยตกยุคล้าสมัย อยู่ต่อมาสองเกลอได้เรียนห้องเดียวกันตอนชั้นประถมปลาย เนื่องจากนายเอื้อนี่ขยันแต่งกลอนวิชาอื่นก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญก็เลยหล่นจากห้องกอมาอยู่ห้องขอ ซึ่งนายอินยึดครองมาโดยตลอด ความใกล้ชิดตอนอยู่ห้องเดียวกันนี่ก็ทำให้นายเอื้อรู้ว่าเพื่อนนี่อดอยากปากแห้ง ไม่มีอาหารกลางวันกินเหมือนกับคนอื่น ก็ถามนายอินว่าทำไมทางบ้านไม่ให้สตังค์มาซื้ออะไรกินบ้างล่ะนายอินก็ตอบแก้เก้อทำนองว่า เมื่อก่อนนั้นน่ะมีโรคอหิวาระบาดแม่กลัวจะติดเชื้อร้ายจึงให้กินแต่ข้าวที่บ้านสองมื้อคือมื้อเช้ากับมื้อเย็น มื้อเที่ยงไม่ไว้ใจแม่ค้ากลัวจะเอาโรคระบาดมาใส่นายอิน แต่ความที่คบหาสนิทกันก็ทำให้นายเอื้อรู้ว่าทางบ้านนายอินนี่ขัดสนจนยาก แม่มีลูกหลายคนซ้ำร้ายก็เป็นเมียน้อยเขาชนิดที่พ่อบ้านเบื่อหน่ายทิ้งไปอยู่กับเมียหลวง ยังดีที่ยอมจ่ายค่าเล่าเรียนให้ลูกๆส่วนอาหารการกินก็ดูแลกันเอาเอง นายอินก็เลยไม่มีอาหารกลางวันกินเพราะว่ารายได้แม่นี่ชักหน้าไม่ถึงหลัง ฝ่ายนายเอื้อนี่มีกล่องข้าวมากินมีค่าขนมอีกหนึ่งบาท สมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวหาบเร่บางเจ้าขายชามละห้าสิบสตังค์ ข้าวราดแกงจานละบาทนายเอื้อก็ใจดีกินข้าวกล่องเอาเงินซื้อข้าวราดแกงให้นายอินใส่ปากอิ่มท้อง ตลอดช่วงเวลาที่เรียนประถมปลาย คำนวณดูแล้วเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อนไปหลายร้อยมื้อทีเดียว ต่อมาสองเกลอจบชั้นประถมไปต่อมัธยมมันคนละแห่ง ห่างๆกันไประยะหนึ่งเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีสังคมใหม่ ต้องผูกมิตรคบหาสมาคมด้วย กระทั่งนายเอื้อเรียนจบมีงานทำเป็นหลักเป็นฐานโชคชะตาหรือว่าเพราะเหตุแห่งโลกกลมก็ไม่รู้ ทำให้สองเกลอโคจรมาพบกันอีกก็เลยชวนกันแวะร้านเหล้า ดื่มพลางเท้าความถึงความหลังครั้งจากกันไปพลาง เรื่องของนายเอื้อน่ะปกติดีไม่ค่อยมีอะไรต้องเอ่ยถึงแต่ผิดกันนายอินเป็นคนละเรื่อง เขาผาดโผนในยุทธจักรมืดเกี่ยวกับงานผิดกฎหมาย กลายเป็นแผนกขนฝิ่นดิบจากภาคเหนือขึ้นรถไฟส่งให้เอเย่นใหญ่ในกรุงเทพ ตอนนั้นฝิ่นถูกขึ้นบัญชีดำเป็นยาเสพติด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มีคำสั่งยกเลิกโรงยาฝิ่นแล้วก็เก็บกวาดฝิ่น ตลอดจนอุปกรณ์การสูบฝิ่นทั่วประเทศเอามาเผาที่ท้องสนามหลวง แต่ว่าเอเย่นใหญ่เป็นคนมีสีดึงนายอินผู้ไม่มีประวัติในบัญชีดำแต่ว่าใจถึง มาทำหน้าที่ขนฝิ่นดิบจากภาคเหนือสู่ภาคกลางมีรายได้ดีพอสมควร แต่ดีขนาดไหนนายเอื้อไม่รู้เพราะว่าตอนเจอกันนายอินในอยู่ในช่วงเดือดร้อน ตำรวจเริ่มจับพิรุธได้ต้องวางมือจากงานอุบาทมาพักอยู่บนชั้นบนของตึกแถว ซึ่งชั้นล่างทำร้านโชห่วยบังหน้า นับแต่พบเจอกันเป็นคำรบสอง นายอินก็แวะมาเป็นนักดื่มขาประจำ ด้วยนายเอื้อเห็นแก่มิตรภาพครั้งก่อน ลูกผู้ชายเจอกันถ้าชงโอยุให้ดื่มก็จะดูกระไรอยู่ ปกตินายเอื้อไม่ใช่คอทองแดงแต่ถ้ามีเพื่อนแวะมาหาเนี่ยจะดริ้งได้ถึงไหนถึงกัน จนนายอินนี่เมาแปะกลับที่พักทุกครั้งไป เมื่อพบว่านายเอื้อยังใจดีเหมือนเดิมนายอินก็ปรับทุกข์ประมาณว่า ชั่วโมงนี้ตำรวจเริ่มจับไตได้ว่าเขาเป็นหน่วยขนยาเสพติดนายใหญ่ก็เลยสั่งพักงานไม่มีรายได้อะไรนอกจากมีที่พักให้ นานทีปีหนถึงจะโยนเศษเงินก้อนจิ๋วๆมาให้กินกันตาย เสื้อผ้าของเขากับเมียก็แทบจะไม่มีใส่ เมียก็ท้องแก่ใกล้จะคลอดเต็มที เปรยถึงความทุกข์อย่างนี้ นายเอื้อก็แสดงความเอื้ออาทรโดยพลันไม่ทันช้าควักกระเป๋าให้ครั้งหนึ่งก็หลายร้อยซึ่งก็มากโขในยุคนั้น ฝ่ายนายอินก็ทำเหมือนนิทานเรื่องม้าอารี อ่าคือเรื่องย่อๆมันมีว่าม้าพ่วงพีที่เจ้าของรักใคร่หวงแหน จัดสร้างเพิงที่พักคุ้มแดดคุ้มฝนให้ ส่วนวัวที่เจ้าของเลี้ยงนี่ทิ้งทิ้งคว้างๆมันก็ได้แต่มองตาละห้อย วันหนึ่งแดดร้อนเปรี้ยงอ่า วัวก็เข้ามาขอยื่นหัวหลบแดดในเพิงม้าอารีก็โอเคอนุญาตให้หลบได้อ่า วัวเห็นม้าใจดีก็กำเริบขยับก็มาหลบแดดสักครึ่งตัว ม้าอารีก็ขยับเปิดทางให้ ต่อมามีฝนตกหนักวัวขอเข้าไปหลบในเพิงทั้งตัว ม้าก็โอเคตัวเองยอมออกไปยืนตากฝนซะเองลงท้ายวัวก็ยึดครองอยู่อาศัยในเพิงและปล่อยให้ม้ายืนตากแดดตากฝน จนเจ้าของม้าเห็นพฤติการของวัวก็เลยเอาตัวไปล่ามด้วยเชือกกับต้นไม้ชายป่าให้ม้าเข้าไปอยู่ในเพิงตามเดิมวัวก็หมดสิทธิ์หลบแดดหลบฝนไปตราบนานเท่านานทีเดียว สำหรับนายเอื้อที่ว่าทำตัวเป็นม้าอารีนี่ นายอินออกปากของเงินเมื่อไหร่เป็นควักให้เสมอ แต่ความอดทนก็ลดน้อยลงเรื่อยๆกระทั่งเมียนายอินไปทำคลอดที่โรงพยาบาล ก็ออกปากขอเงินไปซื้อนมไปซื้อผ้าอ้อมทารกซื้ออาหารการกินให้เมียแล้วก็ตัวเอง นายเอื้อเห็นแก่มิตรภาพก็กัดควันฟักให้ตามเคย กระทั่งเมียกับลูกออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บนตึกแถวชั้นสอง ที่นายใหญ่นักค้ายาเสพติดให้อยู่แบบแร้นแค้น นายอินก็บากหน้ามาขอเงินอุปการะเกี่ยวกับนมกระป๋องสำหรับชงให้ทารกบ้างผ้าอ้อมบ้าง เสื้อผ้าชุดไปธุระนอกบ้านทั้งของเมียแล้วก็ของตัวเอง นายเอื้อก็หมดความอดทนก็บอกกันแบบลูกผู้ชายบอกเฮ้ยจะมากไปหน่อยแล้วนะทำตัวยิ่งกว่าลูกของเงินพ่อแบบเนี้ย ใครจะไปหามาให้ไหว ฝ่ายนายอินนี่เป็นนักเลงอันธพาลพอเพื่อนพูดผิดหูก็ระเบิดโทสะด่าทอเสียเสียหายหาย ทำนองว่าคบคนอย่างมึงคบหมาซะดีกว่ากูเดือดร้อนแค่นี้มึงพูดเสียราวกับชิบหายขายตัวพระกูแน่จริงเจอกูตัวตัวไหมล่ะ นายเอื้อเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ใช่นักเลงก็เลยสรุปสั้นๆคำเดียวว่าเลิกคบ ไม่ต่อความยาวสาวความยืดอะไรอีก นายอินพละจากบ้านนายเอื้ออย่างผิดหวังแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปหมดเวรหมดกรรมกันเพียงเท่านั้น เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นกับชีวิตนายเอื้อหลายหนหลายครั้งจะยกมาเล่าอีกสักเรื่องหนึ่งพอเป็นอุทาหรณ์ หลังจากมีประสบการณ์ผิดหวังกับความใจดีของตัวเองสมกับคำพังเพยว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดหรือว่าเตี้ยอุ้มค่อม เนื่องจากการใจดีแต่ละครั้งทำเอานายเอื้อหมดเงินหมดทองแทบจะไม่มีเหลือติดบัญชีธนาคาร ลูกเมียเกือบจะต้องกินแกลบแทนข้าวปลาอาหาร จนทางบ้านตัดพ้อต่อว่าทำนองว่าเห็นเพื่อนดีกว่าครอบครัว อันที่จริงนายเอื้อคนนี้ไม่ใช่คนโง่เง่าหรือควายกลับชาติมาเกิด เขารู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคนร้ายทุกรูปแบบเสียอย่างเดียวที่แก้ไม่หายก็คือทนเห็นใครอดอยากถึงขั้นไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อไม่ได้ ความใจดีมันจะผุดขึ้นมาในเดี๋ยวนั้น แล้วก็เสียท่าให้กับความใจดีของตัวทุกครั้งไป แต่ก็ยังไม่รู้จักเข็ด เหมือนกรรมเก่าเสกสรรปั้นแต่งให้เขาต้องเกิดมาเป็นคนจิตใจแบบนี้ ความใจดีครั้งสำคัญที่สร้างบทเรียนอันเจ็บแสบชนิดที่จะต้องจดจำไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เกิดขึ้นเมื่อครั้งมีมวยหยุดโลกระหว่างมูฮัมหมัดอาลีเจ้าของลีลาพริ้วเหมือนผีเสื้อแต่ต่อยเจ็บเหมือนผึ้ง ปะทะกับเจ้าของฉายาลุยแหลกเหมือนควันขโมงจากปล่องโรงสีก็คือโจฟราเซีย การดูมวยให้สนุกนี่มันต้องอยู่ในหมู่กองเชียร์ นายเอื้อออกจากบ้านไปนั่งเชียร์ที่ร้านเหล้ากลางซอย ร่วมกับคอมวยอีกหลายสิบชีวิต ผลการรมรันบนผืนผ้าใบ ปรากฏว่าโจฟราเซียชนะคะแนนเป็นเอกฉันท์ นายเอื้อกับคอมวยรายหนึ่งยังข้องใจกับการพ่ายแพ้ของมูฮัมหมัดอาลี นั่งวิพากษ์วิจารณ์กันติดลม ถึงขั้นนายวินัยชวนไปคุยต่อที่บ้านของตัวซึ่งอยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามเยื้องกับซอยทางเข้าบ้านนายเอื้อ ห่างกันก็สี่ห้าช่วงเสาไฟฟ้า ซอยนี้มีวัดแห่งหนึ่งแบ่งที่ดินให้เช่าครอบครัวละห้าสิบตารางวา เพิ่งจะมีคนเช่าที่ปลูกบ้านบางตาเพราะว่าผู้เช่าส่วนใหญ่ฐานะยอบแยบเช่าเอาไว้ก่อนเพราะค่าเช่าถูกมีเงินเมื่อไหร่ค่อยปลูกบ้านพักอาศัย นายวินัยคนนี้ฐานะง่อนแง่น อาชีพที่ทำอยู่ก็หลักร้อยรายได้ไม่แน่ไม่นอน ต้องยืมเงินพระมาปลูกบ้านชั้นเดียวอยู่อาศัยกับลูกเมีย แต่ความอยากจะดูมวยโลกซึ่งสมัยนั้นนานเป็นชาติเลยกว่าจะมีใครถ่ายทอดสดให้ดู นายวินัยก็เลยใช้เศษเงินก้อนสุดท้ายแวะมานั่งร้านเหล้าเพื่อดูทีวีถ่ายทอดมวยร่วมกับแฟนพันธุ์แท้รายอื่นๆนายเอื้อไม่รู้อิโนอิเนซื้อเบียร์ติดมือไปดื่มต่อกับนายวินัยอีกสามขวด เพื่อวิพากษ์วิจารณ์เชิงชกของยอดมวยระดับโลก ระหว่างนั้นเมียนายวินัยก็แอบมากระซิบกับผัวทำนองว่าไม่มีข้าวสารหุงกินกับข้าวกับปลายิ่งไม่ต้องพูดถึงเย็นนี้ลูกๆจะทนหิวได้ยังไง ได้ยินเข้าเท่านั้นแหละไอ้ความใจดีก็พลาดในสายเลือด ชวนนายวินัยไปจ่ายกับข้าวที่ตลาดปากซอยหมดไปหลายร้อยบาท ได้ข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดติดมือมาเพียบ ปีนั้นปลาทูเข่งละหกสลึงน้ำอัดลมทุกยี่ห้อขวดละบาท เงินสดสองร้อยเทียบกับปัจจุบันก็ สองพัน บาทซึ่งนายเอื้อได้เอื้ออาทรไปฟรีๆไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นอันที่จริงเขาแสดงความมีน้ำใจเพียงวันนั้นก็จะดีหาน้อยไม่ เผอิญคนอย่างนายเอื้อถือคำบังเพยว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ลองคิดดูว่าถ้าเป็นเขาอดอยากยากแค้นถึงปานนี้ก็คงจะอยากได้ความช่วยเหลือจากคนใจดีสักคนจนกว่าช่วงอดอยากไส้แห้งจะผ่านพ้นไปเสียก่อน ด้วยความคิดดังกล่าวก็ทำให้เขาแวะไปเยี่ยมนายวินัยค่อนข้างบ่อย ไปทีไรเป็นต้องซื้อเหล้ายาปลาปิ้งติดมือไปรวมทั้งข้าวสารอาหารสดอาหารแห้ง สำหรับลูกเมียนายวินัยด้วย สมดังบทพระราชนิพนธ์ล้นเกล้ารัชกาลที่หกว่า อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ความใจดีครั้งนี้ไม่สูญเปล่า ลูกเมียนายวินัยเห็นนายเอื้อเหมือนเทวดามาโปรดแวะไปเยี่ยมเยียนคราวใดก็จะต้อนรับขับสู้ พูดจาพาทียิ้มย่องผ่องใส หารู้ไม่ว่าขวางหูขวางตานายวินัยเป็นที่ยิ่ง เพราะไม่เชื่อว่าคนดีขนาดนี้จะมีอยู่ในโลกสงสัยจะติดเนื้อต้องใจนางแต๋วเมียสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกับนายเอื้อ เห็นเมียส่งตาหวานให้นายเอื้ออยู่เรื่อยๆถึงแม้นายเอื้อจะวางท่าภูมิฐานเป็นสุภาพบุรุษทุกระเบียดนิ้วแต่คาดว่าลับหลังนายวินัยก็คงจะส่งซิกอะไรกันบ้างละนะไม่งั้นนายเอื้อจะเที่ยวไปเที่ยวมาเอาเงินโยนทิ้งครั้งละร้อยสองร้อยเพื่อจะซื้ออาหารเลี้ยงดูลูกเมียเขาทำไม อันว่านายวินัยเนี่ยเป็นคนกว้างขวางในซอยแห่งนั้น พูดจาอะไรก็มีคนเชื่อถือหลายคน เมื่อพูดในวงเล่าลับหลังทำนองนายเอื้อตีท้ายครัวของเขา แต่ว่าเสแสร้งทำใจดีเลี้ยงเหล้าเขา เพื่อจะส่งซิกชวนเมียคือนางแต๋วไปมีอะไรอะไรกันที่อื่น พวกขี้เมาซึ่งมันเชื่อคนง่ายอยู่แล้วก็พากันสาปแช่งเกลียดชังนายเอื้อเข้ากระดูกดำเห็นเดินเข้าซอยมาแต่ไกล ก็จะสุมหัวกลด่าเหน็บแนมแกมประชด บางรายเจ็บร้อนแทนนายวินัยร่ำร่ำจะเพ่นออกมากระทืบนายเอื้อเสียให้ได้ เพื่อนร่วมวงเล่าต้องช่วยกันห้ามทับไม่ให้เรื่องราวเลยเถิดขนาดฆ่าแกงกัน อย่างไรก็ตามคนไม่โง่นี่เขาไม่ได้หลงเชื่อนายวินัยก็พอมีอยู่ ชื่อนายศักดิ์เป็นคนจรหมอนหมิ่นมาพักอยู่ที่บ้านพี่บุญช่วยเพื่อนบ้านของนายวินัย อันว่านายศักดิ์คนนี้เป็นคนแปลกๆที่จริงไม่ได้รู้จักสนิทอะไรกับนายเอื้อ เพียงแต่รักน้ำใจที่เป็นคนเอื้ออาทรต่อผู้อื่นอยู่เสมอ แล้วก็ดูออกว่านายวินัยคบหากับนายเอื้ออย่างที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหลอกแดก ต่อมาก็คิดเองเออเองว่านายเอื้อแอบตีท้ายครัว ก็เลยให้ร้ายนายเอื้อทุกวิถีทาง วันหนึ่งนายศักดิ์ได้ข่าวไม่สู้ดีก็แอบกระซิบให้นายเอื้อระวังตัว ถ้ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นไม่ต้องกลัวเนี่ยเขาจะอยู่ข้างนายเอื้อช่วยป้องกันภัยให้เอง แต่ก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นภัยอะไร ตกค่ำวันนั้นนายเอื้อก็ยังใจดีซื้อเหล้าเลี้ยงนายวินัยถึงบ้านตามเคย มีนายศักดิ์เป็นแขกรับเชิญด้วย พอเมาได้ที่นายวินัยก็เริ่มผ่านหาเรื่องทุบตีเมีย พูดให้ร้ายเมียทำนองว่ามีอะไรกันนายเอื้อใช่ไหมมีคนเห็นเข้าโรงแรมกันอย่าอยู่เลยมึง ชุลมุนกันอยู่ครู่หนึ่งก็หันมาใช้ไม้คมแฝกฟาดกระบาลนายเอื้อสุดแรง ถ้าโดนจังๆนะมีหวังหัวแบะแน่ๆแล้วทันใดนั้นเองนายศักดิ์ก็เป็นอัศวินขี่ม้าขาวคว้าข้อมือนายวินัยไว้ได้ทัน ร้องบอกนายเอื้อให้รีบวิ่งกลับบ้านไปก่อน นายวินัยก็ฮึดฮัดมากอ่าถ้าเอาไม่อยู่ในเรื่องมันจะยุ่งกันใหญ่ คืนนั้นนายเอื้อเพ่นกลับบ้านปิดประตูรอดจากหัวแบะอย่างหวุดหวิด แต่ยังไม่ได้รีบโมโหใครยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำดีถึงขนาดนี้ ทำไมผลลัพธ์ตอบแทนมันถึงได้กลายเป็นร้ายไปได้ หลังจาก เหตุวิวาทแปลกๆในคืนนั้นนายเอื้อก็เลิกคบกับนายวินัยไม่ไปมาหาสู่กันอีกตลอดกาล กระทั่งหลายเดือนต่อมาได้ข่าวจากคนในซอยว่านายวินัยหัวเสียแทบคลั่ง ที่โดนนายศักดิ์ลูบคมแอบตีท้ายครัวถึงในครัวที่บ้านนายวินัยเอง เรื่องมีอยู่ว่านายวินัยนี่ตั้งวงเล่าอยู่หน้าบ้าน เมียทำกับแกล้มอยู่ในครัวหลังบ้าน นายศักดิ์สุดหล่อแอบตีสนิทนางแต๋วตอนไหนไม่รู้ลุกจากวงเล่าเข้าห้องน้ำ อยู่ๆในครัวก็ดับไฟมืด นายศักดิ์หายเข้าไปอยู่ในครัวแทนห้องน้ำพวกขี้เมาหลายคนทยอยเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงแปลกๆก็ออกมาป้องปากซุบซิบกันในวงเล่า แต่ก็น่าประหลาดที่นายวินัยไม่ยักกันลุกไปดูให้รู้ดำรู้แดง จนนายศักดิ์กลับมาที่วงเล่าท่าทางมีพิรุธก็ไม่กล้าเอะอะเอาเรื่อง ด้วยเกรงบารมีนักเลงของนายศักดิ์ซึ่งว่ากันว่าเคยแทงคนตายมาแล้ว นายเอื้อมารู้เรื่องบัตรสีดังกล่าวในภายหลัง ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนมาเล่าให้ฟังทำนองว่านายวินัยน่ะเป็นคนเจ้าชู้ไม่เลือกหน้า เคยเข้าหาเมียเพื่อนสมัยอยู่กินกับเมียเก่า เมียจับได้ไล่ทันก็เลยตัดขาดจากนายวินัยไปมีผัวใหม่ ส่วนนายวินัยก็มาติดพันจนได้นางแต๋วเป็นเมียคนต่อมา ฝ่ายนางแต๋วก็เอวไวใจง่ายแอบสวมเขาให้ผัวออกบ่อยไป เพียงแต่ไม่เคยทำตาหวานกับชายคนไหนออกนอกหน้าเหมือนทำกับนายเอื้อ นายวินัยเลยได้ทีเห็นนายเอื้อใจดีไม่มีน้ำยาทางนักเลง ก็เลยหาทางจัดหนักเพื่อจะกู้ศักดิ์ศรีอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้ว สุดท้ายก็กรรมตามสนอง โดนนายศักดิ์ตีท้ายครัวอย่างเจ็บแสบก็ยังแกล้งทำเป็นโง่ เพราะว่ากลัวบารมีนักเลงนายศักดิ์ไม่กล้าแฉความจริงกันต่อหน้าพรรคพวกในวงเล่า นายศักดิ์สั่งสอนสบายใจเฉิบแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นไม่ย้อนกลับมาให้นายวินัยเสียหน้าอีก จากประสบการณ์อันเลวร้ายหนนี้ประกอบกับนายเอื้อสนใจศึกษาธรรมะในพระศาสนามากขึ้น ทำให้เขาพบคำตอบที่เขาสงสัยมานาน นั่นก็คือเหตุใดทำความดีถึงมีแต่ผลตอบแทนเลวร้าย เรื่องนี้ทางพระท่านสอนว่าการทำความดีเป็นเรื่องดีงามอยู่ในตัวเองก็จริง แต่โลกใบนี้ไม่ได้มีแต่คนดียังมีคนชั่วปะปนอยู่ด้วยเป็นอันมาก ทางพระท่านจึงว่าจงทำดีแต่อย่าทำแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเช่น อย่าทำดีกับคนชั่วเพราะคนชั่วนี่ไม่รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีคือการรู้คุณแล้วก็ตอบแทนบุญคุณหรอก คนชั่วมีแต่เบียดเบียนคิดร้ายสร้างความวิบัติต่างๆให้คนดี การทำดีกับคนชั่วนี่ไม่ต่างกันนะเหมือนกับมดขนไข่ไปถมทะเล มีแต่เหนื่อยเปล่าหาประโยชน์อะไรไม่ได้ อย่าทำดีเพราะสมเพชคนชั่วว่ากำลังประสบความวิบัติ ทำไปแล้วจะเหมือนชาวนาช่วยงูเห่าซึ่งนอนตัวแข็งเพราะความหนาว พาเข้าบ้านหาผ้าห่มมาให้ความอบอุ่น พองูเห่าแข็งแรงดีตามเดิมก็เลื้อยไปฉกชาวนาตายคากระท่อม แล้วก็จะเข้ากับคำพังเพยว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด นอกจากนั้นพระท่านยังสอน ไม่ให้ทำดีผิดกาลเทศะ ชุมชนแห่งนั้นเขากินมังสวิรัติเราใจดีนำอาหารปรุงด้วยเนื้อสัตว์ไปให้เขา นอกจากจะไม่ได้ดิบได้ดีอะไรยังกลายเป็นคนเลวร้ายไปเสียฉิบ และอย่าทำดีผิดเวลาเช่นเวลาเนี้ยโควิด สิบเก้า กำลังอาละวาดก็ต้องใช้ชีวิตแบบอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เผอิญว่าเรามีเงินเป็นฟ่อนก็เลยใจดีจัดงานเลี้ยงสังสรรค์อย่างใกล้ชิดเป็นกันเอง นอกจากทำดีไม่ได้ดีแล้วยังอาจจะถูกจับดำเนินคดีอีกด้วยครับ สรุปสั้นๆในเอื้อรู้จักการทำตัวเป็นคนใจดีมากขึ้น รู้ว่าสมควรทำใจดีกับใคร และวางเฉยกับใคร ความทุกข์เดือดร้อนที่เคยรุมเร้าก็เลยห่างหายไปจากเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นปกติสุขมาตราบเท่าทุกวันนี้ครับ